สวัสดีครับ ผมเคนพร้อมหลังผ่าครับสำหรับท่านที่มีภาวะข้อเท้าหัก นิ้วเท้าหัก ส้นเท้าหัก หรือแม้กระทั่งเท้าหักนั้น อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่า เมื่อในขณะตอนที่เราอยู่ที่บ้าน หรือตอนที่เรานอนนั้น เราควรใส่อุปกรณ์ตัวไหน เพื่อปกป้องเท้าและข้อเท้าของเรา ซึ่งในคลิปนี้นะครับทางคลินิกรักเท้าจะไม่แนะนำรองเท้าเฝือกสำหรับใส่ในบ้านหรือใส่นอน ซึ่งก็คือ Podous Foot นั่นเองครับ รองเท้าตัวนี้จะนำเข้าจากอเมริกานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูรองเท้ากันเลยนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับหลังจากที่คุณหมอในกลุ่มข้อเท้าหักหรือกลุ่มเท้าหักนะครับอนุญาตให้ถอดเฝือกได้แล้วลงน้ำหนักได้บางส่วนเนี่ยสำหรับในบ้านเราอาจจะใช้ในกลุ่มของ Walker Boot ในบ้านหรือ Podous Boot นะครับเพื่อประคองลดการบาดเจ็บและลงน้ำหนักได้บางส่วนในบ้านเพราะบางคนในการใช้ Walker Boot ทั้งนอกบ้านและในบ้านอาจจะไม่สะดวกนะครับซึ่งตัว Podous Boot หรือว่าในตัว Walker Boot ในบ้านเนี่ยก็จะลดแรงกระแทกและเดินในบ้านได้สะดวกขึ้นนะครับเนื่องจากมีในกลุ่มของตัวพื้นที่รองรับน้ำหนักในบ้านแล้วก็ในตัวของผ้าในตัวของตัวที่ลดการเสียดสีหรือการบาดเจ็บเพื่อรองรับกับกระดูกที่หักได้นะครับแล้วทำให้เกิดการกระชับในเวลาเดินในกลุ่มในบ้านเนี่ยถ้าเราเดินเท้าเปลือยหรือเท้าเปล่าแรงกระแทกจะสูงนะครับหรือบางทีเราอาจจะใช้ ในกลุ่มของรองเท้าธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่ครอบคลุมในกลุ่มของข้อเท้าหรือเท้าที่เกิดกับการบาดเจ็บหรือการหักนะครับซึ่งในการใช้ของการลงน้ำหนักและการป้องกันที่ถูกเนี่ยก็จะลดการบาดเจ็บ ที่เพิ่มเติมแล้วก็กระตุ้นทำให้เกิดการหายที่เร็วขึ้นและความสะดวกสบายระหว่างในตอนที่เราบาดเจ็บอยู่นะครับตัว Walker Boot ในบ้านหรือ Podous Boot ก็จะเป็นคำตอบในกลุ่มของหลังถอดเฝือกแล้วคุณหมออนุญาตให้ลงน้ำหนักได้แล้วในบางส่วนหรือเต็มส่วนเนี่ยก็ใส่ในบ้านก็จะสะดวกขึ้นและลดการบาดเจ็บได้ครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะเท้าหัก นิ้วเท้าหัก ส้นเท้าหัก หรือแม้กระทั่งข้อเท้าหักนั้น สามารถลองใช้ Podous Foot หรือ Walker Boot ในบ้าน เพื่อช่วยประคองเท้าและข้อเท้าของเราภายในบ้าน และตอนที่เรานอนนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการซื้อ Podous Foot เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ และหากท่านใดต้องการดูอุปกรณ์ของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ